สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์อย่างที่เราทราบกันเลยนะครับว่าตอนนี้สาวไทยของเราได้เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติไทยแล้ว แล้วหลังจากนี้สาวไทยของเราก็ต้องแยกย้ายไปเล่นในลีกสโมสรของตัวเองครับ เช่นเดียวกับพรพรรณเกิดปราดที่เราได้ดูการรับตัวผู้เล่น เธอก็ถูกเลือกให้ไปอยู่ในทีม ไอ บี เค ครับ ตอนนั้นสร้างความดีใจให้กับทีมเป็นอย่างมากเลยครับ ได้เลือกคนแรกแล้วก็เลือกพรพรรณเกิดปราดเลย ซึ่งก็มีโมเมนต์เรื่องราวน่ารักเกิดขึ้นครับ เมื่อพรพรรณได้ลงโมเมนต์เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติ เพื่อนทีมชาติเกาหลีใต้ที่อยู่ร่วมทีมเดียวกับพรพรรณในสโมสรได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกพรพรรณว่า Welcome ต้อนรับสู่เกาหลีใต้ครับ นี่แหละครับ น่ารักกันจริงๆเลย ก็น่าจะมีความสนิทหรือว่ารู้จักกันประมาณหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าไทยกับเกาหลีใต้ของเราก็เจอกันตลอดอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าเราก็มารอเชียร์พรพรรณแล้วก็สาวไทยของเราทุกคนเลยครับ กับการไปเล่นลีกอาชีพของตัวเอง สู้ๆนะครับสาวไทย เชื่อว่าจบปีนี้จบลีกสโมสรปีนี้ สาวไทยของเราจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกหลายเท่าเป็นอย่างแน่นอนเลยครับ ปีนี้หลายคนไปสโมสรใหม่รัวๆเลย น่าติดตามมากๆเลยครับ